จนบุรีและกาฬสินธุ์
นางร้ายสายเหวี่ยงจริงใจ นางร้ายสายเหวี่ยงจริงใจแต่เอ้ยแต่จริงใจใช่โอเค
อ่า และกาฬสินธุ์
อิงฟ้าวราหะ
อ่า อ่ะโอเค ทั้งคู่ กาญจนบุรีและกาฬสินธุ์ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เชิญครับ เวลาจับแล้วนะครับ
โอ้ยทำไมผิวมันแห้งอย่างนี้โอ๊ย จะทำยังไงดีวะ เดี๋ยวเปิดทีวีดูสักหน่อยสิ ตรึง
โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน
โอ้โห พี่ฟ้า พี่ฟ้า
ผิวสวยแบบอิงฟ้าต้องใช้ Citra เท่านั้นนะคะ เพราะที่นี่มีทานาคาถึงสองเท่า สวยแบบนี้ทานาคาทานาคาได้ทุก
รอไม่ได้ รอไม่ได้ พี่ฟ้า กูจะเป็นพี่ฟ้า พี่ฟ้า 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 ทาก่อนไม่รอแล้วนะ โอ้ม พี่ฟ้าจงเกิดแก่ฉัน พี่ฟ้า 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 พี่ฟ้า
หมดเวลา หนึ่ง